ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ศิลปะการต่อสู้สุดเข้มข้น เตรียมตัวสำหรับการติดตามศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ที่จะเป็นการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่สุดของประเทศไทย และเป็นที่รู้จักในระดับโลก ศึกนี้จะถูกถ่ายทอดสดไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งจะเป็นศึกที่มีการจัดทัพยอดฝีมือมาประจันหน้าทั้งสิ้น สิบสอง คู่ในกติกามวยไทย คิกบ็อกซิ่ง และการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA ที่จะทำให้คุณต้องติดตามอย่างไม่ละเลย คู่เอกของรายการ ศิลปินมวยไทยที่มีชื่อเสียง คู่เอกของรายการนี้คือการต่อสู้ระหว่าง ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะ ผู้มีชื่อเสียงในวงการมวยไทย ผู้มีอายุ สามสิบ ปีและ อานาร์ มัมมาดอฟ ผู้มีชื่อเสียงจากอาเซอร์ไบจาน ผู้มีอายุ ยี่สิบเก้า ปีทั้งสองคน เป็นนักมวยไทย ที่มีความสามารถและความเข้มข้นอย่างเท่าเทียมกันแต่ความต่างก็อยู่ที่สไตล์การต่อสู้ และเทคนิคที่แตกต่างกันนักมวยไทย ที่มีสไตล์การต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และมีการต่อสู้ในรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ จะต้องต่อสู้กับนักมวยไทย ที่มีสไตล์การต่อสู้ที่เหมือนเป็นม้ามืดอันตราย และมีความต้องการในการเก็บชัยต่อเนื่องนี่คือการ ต่อสู้ที่จะทำให้คุณต้องติดตามอย่างไม่ละเลย คู่เอกภาคอินเตอร์ การต่อสู้ระหว่างนักสู้เชิงดี คู่เอกภาคอินเตอร์นี้คือการต่อสู้ระหว่าง เอลิส อับเดลาลี ผู้มีชื่อเสียง จากฝรั่งเศส ผู้มีอายุ ยี่สิบสอง ปีและ อาลาเวดี รามาซานอฟ ผู้เคยเป็นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอ ผู้มีอายุ สามสิบ ปีจากรัสเซียทั้งสองคน เป็นนักสู้ที่มีความเชิงดี และความสามารถที่แตกต่างกันแต่ก็มีความเข้มข้น และความเหลือเชื่ออย่างเท่าเทียมกันนี่คือการต่อสู้ที่จะทำให้คุณต้องติดตามอย่างไม่ละเลย และเป็นการแข่งขันระหว่างสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกัน คู่ที่น่าติดตามอีกเพียบ การต่อสู้ระหว่างนักมวยไทย และนักสู้ผสมผสาน นอกจากนี้ยังมีคู่ที่น่าติดตามอีกเพียบอาทิเด็ดดวงเล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า ผู้มีชื่อเสียงในวงการมวยไทย จะต่อสู้กับ วุฒิไกร ว.จักรวุฒิ ผู้มีความสามารถในการชกฟอร์มสดนี่คือการต่อสู้ที่จะทำให้คุณต้องติดตามอย่างไม่ละเลย และเป็นการแข่งขันระหว่างสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันแต่ก็มีความเข้มข้นและความเหลือเชื่อที่เท่าเทียมกัน สงครามนางฟ้า การต่อสู้ระหว่างนางฟ้าจากฟิลิปปินส์และนางฟ้าจากไทย นอกจากนี้ยังมีการต่อสู้ระหว่างนางฟ้าที่น่าติดตามอีกคู่คือ อิตไลเอริกาโบโมกาว จากฟิลิปปินส์ผู้มีอายุเพียง สิบหก ปีและ พลอยชมพู พียูผ้าใบ จอมบู๊จากไทยผู้มีอายุ สิบหก ปีทั้งสองคน เป็นนางฟ้าที่มีความสามารถและความเข้มข้นอย่างเท่าเทียมกันแต่ก็มีความต่างในเทคนิค และสไตล์การต่อสู้การต่อสู้ระหว่างนางฟ้าที่มีความเข้มข้นและความเหลือเชื่ออย่างเท่าเทียมกันนี่คือการต่อสู้ที่จะทำให้คุณต้องติดตามอย่างไม่ละเลย คู่ในรายการและคู่ที่น่าติดตาม มวยไทยรุ่นฟลายเวท ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะ เวอร์ซัส อานาร์ มัมมาดอฟ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท เด็ดดวงเล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า เวอร์ซัส วุฒิไกร ว.จักรวุฒิ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท เลนีบลาซี เวอร์ซัส อิลยาส มูซาเอฟ มวยไทยรุ่นฟลายเวท ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจ เวอร์ซัส เจคอบ ซอมแบท ทอมสัน มวยไทยรุ่นฟลายเวท เพชรน้ำตาลวีวินยิม เวอร์ซัส ออมสินพอพัชรวาท มวยไทยรุ่นสตรอเวท มนัสต่อแย้มสวน เวอร์ซัส บัลลังก์เงินอยุทธชัย มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท เอเลียส อับเดลาลี เวอร์ซัส อาลาวดี เบบี้เฟสคิลเลอร์ รามาซานอฟ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท อิตไลเอริกาโบโมกาว เวอร์ซัส พลอยชมพูพียูผ้าใบ มวยไทยรุ่นฟลายเวท ทาเกียคาลิลอฟ เวอร์ซัส ชิมอน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นสตรอเวท รอรี่เทอร์เนอร์ เวอร์ซัส โนอากาเบรส การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นอะตอมเวท คิมซาน เวอร์ซัส อาลามากูลโจโรเบโกวา ติดตามผลการแข่งขันและไฮไลท์คู่ต่อคู่แบบเรียลไทม์ที่ด้านล่าง เตรียมตัวสำหรับการติดตามศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ที่จะเป็นการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่สุดของประเทศไทย และเป็นที่รู้จักในระดับโลก คุณจะต้องติดตามอย่างไม่ละเลยเพื่อไม่พลาดคู่ในรายการและคู่ที่น่าติดตามที่จะทำให้คุณต้องติดตามอย่างไม่ละเลย คุณคิดว่าคู่ในรายการจะชนะกันอย่างไร และคู่ที่น่าติดตามจะมีผลลัพธ์อย่างไร มาติดตามกันเลยที่ ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าคู่ในรายการจะชนะกันอย่างไร คุณเชื่อว่ายอดเหล็กเพชรจะชนะอาณาหรือไม่ คุณคิดว่าคู่ที่นางฟ้าจะมีผลลัพธ์อย่างไร คุณเชื่อว่าอิตไลจะชนะพลอยชมพูหรือไม่ คุณคิดว่าคู่ในรายการและคู่ที่น่าติดตามจะมีผลลัพธ์อย่างไร คุณเชื่อว่าคู่ในรายการจะชนะคู่ที่น่าติดตามหรือไม่ คุณคิดว่าคู่ในรายการและคู่ที่นางฟ้าจะมีผลลัพธ์อย่างไร คุณเชื่อว่าคู่ในรายการจะชนะคู่ที่นางฟ้าหรือไม่ มาติดตามกันเลยที่ ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการติดตามคู่ในรายการและคู่ที่น่าติดตามนี้